โอ้ โอ้ ดีไม่พลิกคว่ำครับ โอ้ ลูกพี่ ทำอย่าทำอะไรนี่ โอ้ปลุมเปลี้ยปลุมเปลี้ยต้องปลุมเปลี้ย
โอ้เฮียหมดเลยถ้าตอนนั้นตีลกาเลยนะ
โอ้ โอ้
หัวใจไปอยู่ที่ตะตุ่ม
โอ้ อยู่ที่ตาตุ่มแล้ว
เครื่องผมขึ้นไปมันจะสุดแล้วแล้วมันดับ รถมันดับ แล้วมัน power มันไม่ทำงานมันแข็งมันดึงเบรกมันก็ไม่อยู่
โอ
ดึงเบรก้มือนี่ได้ถึงได้อยู่แค่นี้เหมือนกัน เพียตู้
<laughs> สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
หักพวงมาลัยมาแล้วมันไม่ทันไงมันมาเร็วไปเวียนเวียนแล้ววิ่งลื่นล่างที
ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ
เราจะ คืนให้มัน ให้มันไหลมาตามทางคืน มันเตือนโวลื่นปีกพวงมาลัยไป้
โอ
เครื่องดับ
เอามันขึ้นมาถึงนี่แล้วบ่
ถึงนี่แล้วครับ
ฮะ
ถึงแล้วครับเนี่ยไปตรงนี้เลยเนี่ย
นี่เอาตาดึง
โอ้นี่แกหักแล้วแต่มันลื่นมันติดแต่ล้อหน้า
แล้วมันเครื่องมันดับครับ
ใช่มันติดแต่ล้อหน้าเบรกมันติดแต่ล้อหน้า
ดับแล้วทีนี้ผมจะคืนล้อให้มันไปตามทางคืนทีนี้พวงมาลัยเหรอไก่ต้มเตือน
นี่เจอเข็นขึ้น้ไหม
โอ
โอ้
ฮะ
ตาดึง
<laughs> เสียติน เสียตินจะเข็นขึ้นแล้วครับ <laughs> เสกคาถาไปเสีย
ระยะส่งกลับพอดีเลยอ่ะ นี่เราเบรก
ไม่อยู่ครับ
แห้งยัง
เพราะ
ฮะ
ผมว่ารถเก่าน่าจะติดแต่ล้อหน้า
ใช่
แกหักอยู่นะแต่มันมันสไลด์ลงอ่า
มันหักไม่ไป มันดับไงพี่แล้วพวงมัน
อ่า
power ไงแล้วมันไม่ทำงานก็ตึ๊บเนี่ย ดีนะอีกนิดเดียวไม่ค้ว่ำครับ
โอ อีกนิดเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้ โอ
หัวใจไปอยู่ที่ตะตุ้ม
้ไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วครับหัวใจโอ้โมเว้ยปลุมเปลีย โอ้ ช็อตเด็ดนะครับคลิปนี้เกือบแล้วครับ ข้าวก็ประมาณ เกือบเกือบสองตันนะครับ โอ้ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี
เฮีย
พี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ
ใจมันวาย
โอ้ วันนี้เสียตินมา
ไม่ มันไม่ขึ้นแล้ว
เยี่ยมนะครับได้มาเจอช็อตเด็ดนะครับ
ไม่ลงมา
ถอยอะไรเครื่องมันดับ
ยังมือบ่เปียแบบไฟถามโหนโหนโหตัวเฮ้ยตัวเฮ้ย
มันขึ้นมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวนี้แล้วมันดับ
นั่นถึงนี่แล้ว
โอ้ย
นี่มันเลยหลุด แม่เบรกมันเร็ว
มันก็แอมมันรอด้วยดูรถ
อืม
ถ้าไปสตูไปเลย
เทรลเลอร์มันดึงไม่ได้มันออกไม่ได้
ฮะ
เทรลเลอร์ออกไม่ได้
รถไถ ไม่ยังไงก็ได้ดึงมีแรงดึงมันไว้อะเราจะเอาตักข้าว
เตะ ไปว่าคันนี้ยังโมกุ้ยมันรู้อยู่ใครจะตู้
ได้
คันใหญ่กับที่ห้านี่
เอาข้าวออกก่อน
อันนี้อันนี้สามหก
เอาให้มันช่วยดึงแล้วก็ ช่วยดึง
มันจะหมดปี
ฮะ
รถมาออกแจะมาบ้างดิ
เสียอาจจะแกะมาน่ะ ไม่อย่างนั้นก็ตักไอ้นั่นออกไงตักข้าวออก
มันบ้าตาเต้
มันก็มันตีลังกาน่ะพ่อ
โอ้ยจับเตียง
จับเตี้ยง
ก็เองเองเตียงในหายเรื่องบ่เต้ากร้อยแม่หนู
เดี๋ยวเกาะนั้นเดี๋ยวเกาะนั้นนี่เดี๋ยวเกาะบานเลย
บ่เอ็มันเตี้ยนี่แม่เต้ากร้อย
อ่าเดี๋ยวช่วยดัน
โอ้ยน้องงานเขา
เอานี่
อาจารย์เคลียร์ตึง
ฟังอ่ะ
กุยมันนอนรถไทยตัวตรี
อาเพชรเล่นจุ้ง มันจ้ามันเอาไอ้ความวิรวยโกนลัก
โอ้มาเว้ย
โอ้เต้
รวย
โอ้แกบอกเคยร่วงตรงนี้ละ
ได้จะไม่ตกใจพี่เดินพี่เดินออกไม่ได้แล้วไอ้จุดตรงนั้นแหละ
ผม
ไปไม่ได้
ทั้ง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 ขา
ถอยลงไป
ตาตามันเดินมามันจะประปวนตลอดเลย
ทั้งเบรกมือดึงมันอยู่
สองสามทุ่มไอ้ขาเนี่ยพ่อนี่รถมันมาอย่างเงี้ยดูขาเนี่ยไปไม่ได้
เราเนี่ยตะพี่หาอะไรมากอล
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นต้องไปเอารถไถคันใหญ่เหรอ
สามหกก็ได้
สามหกนะอ่ะลองดูสามหกคนเยอะแยะ
ขึ้นอยู่ คนเยอะ
ยกรถขึ้นได้เลยเนี่ย
เออข้าวเด็กข้าวอ่ะ
ช่วยยก
เฮ้ยดึงดึงมันมาเดี๋ยวรอรถไถ
แล้วต้องตักข้าวไหมอ่ะต้องตักข้าวไหมพ่อ
เดี๋ยวไปเอารถไถเดี๋ยวเขาไม่รู้มาคันเดียวไง
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้อง
ไม่ต้องตักหรอก
ปีเลยเลยปีเลย
ขึ้นเลย
ปธรรมดาอยู่ปีผมสะดวกเลย รถ
อยู่รถไถพี่
รถทมท่านมันมันปรับไอ้โกนนโมพาม
นั่นแหละ เอาสองคันเลยอะ
เออ
สองคันดี
มัน
โอ้ย
กว่า
สะดวก
เบียร์เงียร์อ๋อเด้งแกเบียร์เงียร์อ่ะ เด็กไปไหน
<laughs>
เอารถไถไง เขาโทรไปไหม
เออ ฮะ
โทร
ไปเอามา ไปเอามา
เออเอามา
เรียกว่าแกเคยดูไปโทษ
กลับบ้านยังไงเนี่ย
ขาลงขาให้ลง
ไปดู ฮะ ฮะ เดิน เดินกลับบ่
ได้โทรศัพท์ใหม่ด้วย ไหนเฟซอะไรอ่ะ ฮะ
ร้อยเฮ็ดนะคะที่รัก
<laughs>
โอ้จัดกันได้เมื่อไหร่วะ
ค่ะ
อ๋อไดค้างนี่
ไอ้แค่จะน้อยเด็กเนี่ย
นี่เป็น
นี่ตีนู่น
มาก็บูตาเฮลข้าวในเฮียถูกเลย
ฮาโซ
อัน
ในชื่อเฟซชื่ออะไรวัยรุ่น
ครับ
หื
วันกรวด
โอ้ขึ้นสบายเลย
พระเอกหรือคุณแผน
ถ้าอะไรมาก็บูตาค่ะอะไรมาก็บูตา
เกาะนานหน่อย
ไอ้เกาะนานูนให้
ไอ้โอ้ยรถไฟอยู่บ้านนี่
อ๋อ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
มองไม่เห็นหรอกเปิดแสง
โอ้ มองไม่เห็นครับท่านผู้ชม
อ่าอะไรกันรถเจ้าตา
โอ้นี่พระเอกบ้านกรวดครับ
ฮะ
ไม่ธรรมดาครับวัยรุ่น
มาใหม่เนี่ยอ๋อ
มานี่
อ้าวลากรถไถก่อน
ยูทูบเบอร์ว่ายูทูบเบอร์เดี๋ยวหน้าน่ะวะ
<laughs>
เด็กมาตามหนูปอมเฮ้ย
คลายมัดตา
ไม่หมด
เอาได้เกียววาง
ให้
รุ่นแอบ
รอนเมียนเอาข้างติด
ในรถมีไหมในรถมีไหม
อ๋อน้ำมันก็หมด
มันมันจะ
ในรถ
ใส่หมดแล้วเมื่อเช้า เรียบร้อย เอามอไซค์
ไหนลองเหยียบคันเร่งดูที่ตาย
ไม่เอาดึงไว้ก่อนนะรถไถดึงไว้ก่อนไม่ได้เหรอ
นี่แอบแอบไว้ก่อน อ่ะแอบอ่ะ
เอฟ กดจริงไหมเอาอะไรมาเหยียบดูดิ
เต้มัน
รุ่นหักไม้มาเหยียบน้ำมันดูดิ
เอาเกเธอก้าจ้ะ
ไม้
เก็บได้
เกได้เอาเย่มือจ้ะ
มาเหยียบน้ำมันดูดิ
เกบอกว่าเกขาแล้วลองเย่ดู เอาต้นหญ้านั่นแหละ
โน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 
นี่เนี่ยเนี่ยเออนั่นแหละทำไม
ไหนอันนี้แย่ด้วย
เอาเล็กก็ได้เนี่ยเล็กเนี่ยเนี่ยเล็กข้างล่างเนี่ย เนี่ย ไม่ไม่นั่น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 น่ะ ยาวๆนะ เออนั่นแหละ
นี่มีแล้วค่ะแย่ได้แล้ว
เอาไปเยดูสิ ฮะ มีไหม
มันเยอะ
ฮะ
น้ำมันเยอะ
โอ้น้ำมันเยอะอยู่
เอาแล้วทำไมมันดับอย่างเงี้ย
หาอดกบาลสันเผาหัว
ก็ขับมาดีๆต้องเผาอีกเหรอ
<laughs>
เอ็งตายบ้าโม่ลงมูจอนมันลวด
บ่เรงนะปีก
ทีนี้รถอาราโมนู่นขึ้นฝั่งนู้นเอาก็แล้วกัน ฝั่งนู้นก็ขึ้นได้นะ
ยังรุ่นเจ้าข้างๆสันมัน
เออ
โอ้น้ำมันเยอะแยะ เป็นไรเนาะนี่
จ้า
ติด พี ที โอ บ่
ตะแกขับมาอยู่ดีๆ
นั่นเลย
ถ้าถ้าปิด พี ที โอ มันไม่ติดเหรอ
ลักโลไม่รู้แต่เบจ่อยลง
ต
เบ็ดเบงแม่งจ้า
ี
ครับนี่จ้ะ
ก็ตะแกเบงแม่งลง
กดได้กดได้
อ่ะ
เอาแยก
บามุจิเจีย
เดี๋ยวแม่งเบงจะนับแม่ง
ลงเติมไหม
แต่เจือบแต่ หลวดเจือบหลวด
แน่
เบอร์ตูสั้นนายเปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อนเปิดไว้อย่างนี้แหละ ចលไปโจตามกรงไรตัว เอา ลมเข้าลมเข้าน่าจะมีสายรั่วตรงไหนแหละ
ដាក់ខ្នោះហេដាក់ខ្នោះអូដាក់ដាក់ខ្នេះ
โอ้ โมให้เจ้าเนี่ยเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้กี่คลิปแล้ว
ยังไม่ไม่ค่อยได้เลยวันนี้
เอ๊ะโมปีนาเจ้ามาจากไหนนี่
ไปหามาหาน้องสายันเมื่อกี้
โอ
มัน้ไม่ได้เกี่ยวโอ้ โอ้สวัสดีจ้า โอ้ ไปไงมาไงได้วันนี้
เอาข้างหลังลากด้วยตา เอาข้างหลังลาก
โอ้ อ๋อดูครับต้อง
สวัสดีครับพ่อเอาหลังลากไหมพ่อ
<laughs> วัยรุ่น
เอาหัวไปนู่นเอาหลังขึ้น
ไหนไหน
แล้วแมสมากี่อันเนี่ย
เอาปากกานะ
แมสอีก
ไหน ไหนทำงาน
โอ้คุณตานี่เก่งครับ
อ๋อนี่นะ เคยไปอยู่
แน่นอนแน่นอน เอ๊ธรรมดาที่ไหนคุณตา
ที่นั่น
<laughs> คุณตา แน่นอนมากเลยคุณตานี่
น่ะลุงมาแล้วน่ะลุงมาแล้วน่ะ พ่อ พ่อเอาสองคันลุงมาแล้ว เฮิร์นคันชัวร์
มีโซ่อีกไหมล่ะสองคันน่ะ
พ่อมีสร้อยไหม พ่อมีสร้อยไหม โซ่ อะ
អានេះទៅយកមិនបានយកមួយយករយ
แต่ก็ตะแค่จะโยโมหนอ
យកមកមួយតែអានេះគេយករត់เราយកមកមួយលេងទៅមក
เลยไม่ทันมันจะโยโร แล้วก็ยุ่งยาบาโมหนอ
បានយកមួយដល់មក
ไหลลงไป
โยโย
โอ้กูดกูด
โอ้
จ้า
โอ้โอ้
พักมาได้ค่ะ
Hello, good morning, bye bye. แม่เอาคำเสีย แปลว่าอะไรครับพี่น้อง
<laughs>
อันตรายเลย
เอาละครับแล้ว
ไอ้ยุน อันนี้เกิน
อ่ะ
พ่อน่ะ พ่อมา
โอ้โห
Stop มา stop สลาน stop มา
Maar staat hij dan in vast?
โอ้
ไว้จะช่วยเอง
มันติดครับมันติด
พามันติดเข้ามา stop อ่ะ
มันติดเกียร์ติดเกียร์ติด
stop มาเอง
เกียร์ติด
Staat hij anders?
Stop มาเอง
โอ้
อ่ะงั้นดู
Via
จะถ่ายให้มา
Oude YouTuber.
ไหน
Even jongens die er goed is.
<laughs> อยากให้ผมครับ
อ่าอย่าเพิ่ง
อ่ามามา
โอ้จราจรติดขัดครับวันนี้
เอาไปนู่นเลย
โอ้โห อันตรายอันตราย
โอ้สวัสดีเสียบอยครับ
มายังไง
ไปเจอกันนี่ก็ได้นะ
เจอกันครับโอ้มากับวัยรุ่นกัมพูชาครับ
โอ้ยสลิงมานี่สองคันเลย
เอาขาออกไหม เอาเอาเอาหลังดึงไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จอม เอ๊ะ
ช่องอะไรพี่ช่องจอมมงคลซาว
มงคลสาว
รถเครื่องเสียงที่ไหนมาเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
กินแต่งานขาวดำเนาะ
มา เอ๊ะ
กินแต่งานหมู
นี่แล้วงานหมูมายังไงไปยังไงครับเนี่ยมาจากไหนตัวครับ
ขับรถมาครับ
ขับรถมา
ครับ
เดินหาซื้อรถเกียร์แน่นอนเลยจบนี้
วันนี้มาซุ่มดูบอยเจริญการช่างหน่อย
อืม
เดินหา
สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆใจรักครับ สวัสดีทุกท่านด้วย ครับผม ไปชม โตโยต้า แอล ห้า แปดครับ บ้าน อิซูสตราด้าครับ
อ่ะเดี๋ยวชมกันอีกคลิปนะครับท่านผู้ชม
เสียหลักครับ ถึงนี่แล้ว
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ก็ ไป